ดาราสาวเผยปมโดนล้อลูกไม่มีแม่ชื่นชมผู้อำนวยการโรงเรียนดังงดจัดกิจกรรมนี้ นักแสดงสาวกระติ๊บชวันกรได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ชื่นชมผู้อำนวยการ โรงเรียนอนุบาลศรีธาตุที่ประกาศงดจัดกิจกรรมวันแม่โดยกระติ๊บได้เขียนคอมเมนต์ว่า ชื่นชมผู้อำนวยการค่ะ ติ๊บคนหนึ่งที่ตอนเด็กแม่ต้องทำงาน แม่เปิดร้านอาหารที่มาเลเซียตั้งแต่อนุบาล ทำให้แม่ไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมใดๆได้ โดนเพื่อนล้อตลอดว่าลูกไม่มีแม่ทั้งที่เราไม่เคยคิดว่าเรามีปมด้อยใดๆ ส่วนตัวคิดว่าสายใยในครอบครัว กิจกรรมต่างๆในวันแม่สร้างปมปัญหาให้กับเด็กบางคน ควรเป็นเรื่องของภายในครอบครัวนั้นๆ ยิ่งทุกวันนี้ด้วยเศรษฐกิจค่าครองชีพการบีบรัดให้แต่ละครอบครัวต้องหาเงิน ลำพังแค่นี้ผู้ปกครองเขาก็เหนื่อยจะตายแล้วค่ะ ส่วนโรงเรียนไหนที่จัดอยากบอกน้องๆที่พ่อแม่ไม่มาหรือคุณแม่อาจจะไม่อยู่แล้วไม่ต้องน้อยใจ ยังไงเราก็มีแม่ที่รักเราที่สุดอยู่ในหัวใจเราตลอดเวลา